ครับ สวัสดีครับ พบกับผม นันเว็บติ้งนะครับ ก็วันนี้จะมา ทำการให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นแอปนี้นะครับ สามารถ อ่านข่าวอะไรก็ สามารถถอนเป็นเงินมาใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณเพิ่งได้รับคะแนนพันหกคะแนนนะครับ ก็ ล็อกอินทุกวันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ แต่ส่วนวันนี้ก็ ของผมวันนี้ก็ได้ก็ นี่ นี่นะครับ ผมก็จะพาไปดูรายการถอนผมนะครับ รายการถอนก็นี่เห็นนะครับ ถอนไปแล้วสองครั้งนะครับ สามครั้ง นะ นะครับ อันนี้ก็รอดำเนินดำเนินการของวันนี้นะครับ นี่นะครับ จะเข้า ของวันนี้ครับ สามทุ่มสี่สิบสามนะครับ อ่า ถ้าทุกคนต้อง ต้องการที่จะเล่นแอปนี้นะครับ สามารถดูวิดีโอ ดูเรื่องราว ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากได้ แต้มนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ที่ นี่ตรงนี้นะครับ มันก็จะรัน ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าทุกคนจะอ่าน เรื่องราวอ่านข่าวอะไรอย่างนี้ก็ กดรูปบ้านตรงนี้นะครับ ครับ ก็จะดูเรื่องราวของเหมือนเหมือน Facebook นะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์อะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เรามากดคูณสองต่อนะครับ นี่ครับ ก็ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเชิญ เชิญเพื่อนนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้คะแนนกัน เยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ ผมเล่นมาแล้วก็สิบวันประมาณสิบวันนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ กด เดี๋ยวผมจะ ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปใต้คลิปนะครับ นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ จะเข้ามาก็ กรอกโค้ดนี้นะครับ บี ศูนย์ ห้า แปด สาม หนึ่ง แปด สาม สาม นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยนะครับสามร้อยคะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาสมัครแล้ว เพื่อนๆก็เชิญเพื่อนต่อไปนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้คะแนนที่เยอะกว่านี้นะครับ ก็จะมี แบบ แบบนี้นะครับ นี่ อย่าง อย่างเรามานี่นะครับแบ่งปันเราก็ได้อีกพันคะแนนนะครับ แต่นี้ผมยังไม่ได้ทำนะ แล้วก็มารับคะแนนอีกนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้ นันเว็บซิ่งก็ขอ บ๊ายบายเพื่อนๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ